ถ้ามีปัญหาสายตา ตาพร่ามัว มองไม่ชัด น้ำตาไหล แพ้แสง แสบคันเคืองตา เป็นต้อลม ต้อเนื้อ ต้อกระจก ต้อหิน เบาหวานขึ้นตา ทานดีคอนแทค กล่องนี้ทำให้มองแจ่มชัดขึ้น มีหลายท่านทานแล้วดีขึ้น ไปชมวิดีโอด้วยกันค่ะค่ะ
เวลาขับรถตามหลังรถคันข้างหน้าเราจะมองไม่เห็นทะเบียนรถ
อืม
มันมันจะฝ้า แล้วก็มองตัวเลขไม่ชัด
อืม
เรามองไกลๆมันก็เป็นภาพซ้อนมาได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ค่ะ ดีคอนแทค
ค่ะ ก็ดีขึ้นแล้วก็เวลาขับรถมันก็เห็นชัดแล้วมองไกลได้
อืม
น้ำตานี้มันไหล ไปทางไหนก็น้ำตาไหล
ค่ะ อืม
แล้วก็ตาฝ้าฟางขุ่นมัว มองทางไหนก็ไม่ชัดมองแสงแดด
ไฟสว่าง
มองอะไรนี่ไม่ได้เลยแสบตาน้ำตาไหล
ค่ะ
ทานดีคอนแทคไป แค่นั้นแหละตามันก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ
มองแสงสว่าง มองแสงแดดก็ไม่แสบตา
ค่ะ
น้ำตาก็ไม่ไหลแล้วตื่นนอนมาขี้ตาก็หาย มองแจ่มชัดขึ้น
หลังจากที่เราได้ดูวิดีโอไปแล้วนะคะ มีหลายท่านเลยค่ะ ที่ทานดีคอนแทคไปแล้วมีอาการดีขึ้นค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ ค่ะ ถ้าต้องการสั่งซื้อดีคอนแทคนะคะ วันนี้ค่ะ โทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ เบอร์ที่กำลังขึ้นอยู่นี้ค่ะ จะได้ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ โทรสั่งซื้อกับคุณอ้อได้เลยค่ะ